สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวยวันนี้สนัทพามาชมบ้านรั้วบ้านบ้านรั้วบ้านสไตล์นี้นะคะก็จะก่อปูนครึ่งหนึ่งนะอาจจะก่ออิฐครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นระแนงนะคะก็เราก็มาดูนะคะว่าจะเป็นระแนงไม้หรือว่าเหล็ก รั้วกำแพงบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นของทีมงานช่างกาดนะ อ่าเดี๋ยวสนัทพาไปชมรายละเอียดนะคะ สำหรับรั้วบ้านหลังนี้นะคะเสาที่ใช้นะคะจะเป็นเสาสำเร็จเนาะเป็นเสาสำเร็จหน้าห้าความสูงสองเมตรห้าสิบ อ่าความสูงของเสานะคะสองเมตรห้าสิบเนาะ ความสูงจากคานขึ้นไปนะคะก็เหลือสองเมตรนะแล้วก็ลงดินไปห้าสิบเซน แต่ละช่องนะคะก็จะเปิดช่องละสองเมตรห้าสิบ ในส่วนของอิฐบล็อกที่ใช้นะคะแต่ละช่อง ประมาณสามสิบก้อนตอนนี้อิฐบล็อกนะคะอยู่ที่ก้อนละห้าบาทแปดสิบสตางค์นะคะ ส่วนช่องประตูหน้าบ้านตรงนี้นะคะก็จะเว้นไว้สี่เมตร อ่าเดี๋ยวสนัทพามาดูฝั่งทางด้านซ้าย สวยมากค่ะทีมงานช่างกาดนะคะงานดีงานเรียบร้อยรั้วบ้านหลังนี้นะคะก็เปิดช่องละสองเมตรห้าสิบทุกช่องค่ะค่ะก็จะเว้นประตูทางเข้าไว้สองด้านนะคะด้านหน้าและด้านข้างฝั่งทางด้านซ้ายท้ายสุดนะคะก็จะมี ประตูใหญ่อีกช่องหนึ่ง คุณช่างก็ทำงานอยู่นะคะ อ่าอันนี้เลยนะคะทับหลัง ทับหลังจับเสียมนะความหนาก็จะอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะคะความหนา สิบห้าเซนติเมตร คานหนาสิบห้า สวยมาก ช่างฝีมือดีมากๆค่ะ ในส่วนของคานเทคานลงดินนะคะไม่ใช่คานลอยนะความหนาของคานห้าสิบเซนติเมตรรั้วหลังนี้นะคะไม่ได้ดึงสเตย์นะเพราะว่าดินก็เป็นดินเดิมนะคะดินแน่นอยู่แล้วไม่ใช่ดินถมใหม่เนาะก็คุณช่างบอกว่าไม่ต้องดึงสเตย์ก็แข็งแรงนะคะ ในส่วนของคานก็เทโอบรอบเสาทุกต้น อ่า ตอนนี้คุณช่างก็เริ่มทยอยแกะแบบคานออกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งทางด้านหน้าบ้าน ในส่วนของค่าวัสดุนะคะ ที่สาวนัททราบมาคร่าวๆนะ เสาความสูง สองเมตรห้าสิบเนาะ จะเป็นเสาหน้าห้านะคะ อันนี้ก็ตกต้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนในส่วนของค่าวัสดุอื่นๆนะคะ ก็จะมีอิฐหินปูนทรายนะคะ อิฐลงอิฐบล็อกเนาะ อันนี้ก็ วัสดุที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ สามหมื่นแปดพัน บาท อ่า สามหมื่นแปดพัน บาทนี้นะคะ นับดูแล้วก็อยู่ประมาณ สิบสาม ช่อง ในส่วนของค่าแรงนะคะ คุณช่างเหมาเป็นช่องเลยนะคะ ก็เริ่มต้นที่ช่องละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี้ รั้วหลังนี้กับบ้านคุณช่างนะคะ เดินข้ามถนนมาเองนะทุกคน ก็อยู่ไม่ไกลนะ บ้านคุณช่างก็แค่ตรงข้ามนะคะ บ้านตรงข้ามกันตรงนี้เลยนะ ตรงที่สาวนัทยืนอยู่นี้ก็เป็นบ้านของคุณช่างนะ สไตล์รั้วหลังนี้นะคะ ก็ครึ่งปูนครึ่งระแนง ในส่วนของระแนงนะ จะเป็นระแนง ไม้ฝาเชอร่า หรือว่าจะเป็นระแนงเหล็กอันนี้ เดี๋ยวสาวนัทจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้ง ในส่วนของค่าแรงช่างก็ขึ้นอยู่ที่ระแนงด้วยนะคะ ถ้าเป็นไม้เชอร่าก็จะง่ายนะคะ ค่าแรงก็จะถูกลง ถ้าเป็นระแนงเหล็ก อันนี้ค่าแรงก็จะสูงขึ้นนิดหน่อยนะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับทีมงานช่างกาดนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามสาวนัทเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook สาวนัทบ้านนาสุชาวดีได้ สาวนัทวางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ช่วงนี้คุณช่างขอรับงานในพื้นที่ก่อนนะคะ สำหรับรั้วบ้านหลังนี้นะคะ สาวนัทจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป พร้อมทั้งราคา พร้อมแจ้งราคาวัสดุบวกค่าแรงช่างนะคะ รวมเบ็ดเสร็จจะหมดอยู่ที่เท่าไหร่ สาวนัทจะมาอัปเดตอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ